สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีตาเพื่อนครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทาง Siam Channel เองนะครับจะมานะครับให้ข้อมูลนะครับในส่วนของ นะครับ ลอตเตอรี่นะครับที่มีการทดลองออกอากาศนะครับทดลองออกก่อนนะฮะก่อนที่ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีด้วยกันนะครับทั้ง สาม ตัวหน้า สาม ตัวหลัง แล้วก็สองตัวล่างนะครับพร้อมกับรางวัลที่หนึ่ง หกตัวนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับที่มีการทดลองออกอากาศนะครับที่เราได้รับข้อมูลมานะครับมีดังนี้นะครับสำหรับนะครับเลขนะครับสามตัวหน้านะครับสามตัวหน้านะนะครับสามตัวหน้าที่มีการทดลองออกนะครับก็คือนะครับ เลขสามตัวหน้านะครับเลขสามตัวหน้า ขออนุญาตนะครับ สามตัวหน้านะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ สามตัวหน้ามีชุดแรกนะครับหนึ่ง หก สี่นะครับ ชุดที่สองนะครับครั้งที่สองนะ สอง เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสามตัวหน้านะครับสามตัวหลังนะครับเลขสามตัวหลังนะครับเลข สามตัวหลังนะ สามตัวท้ายนะครับ อ่าสามตัวท้ายข้างหลังนะครับคือ ชุดที่หนึ่งนะครับ สาม หก เจ็ดนะครับ ชุดที่สองนะครับสำหรับชุดที่สองนะ แปด ห้า ห้านะครับ นี่คือสามตัวหน้านะครับ นะครับที่มีการทดลองออกนะครับก็คือสามตัวหน้ามีหนึ่ง หก สี่ นะครับแล้วก็สอง เก้า ศูนย์ สามตัวท้ายหลังนะครับก็มีนะครับหมุนสองครั้งก็คือสาม หก เจ็ดแล้วก็แปด ห้า ห้านะครับ ในส่วนของเลขนะครับเลขที่เป็นนะครับ เลขท้ายสองตัวนะเลขท้ายสองตัวนะครับ ท้ายสองตัวนะ สองตัวนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าสองตัวล่างนั่นแหละนะ อันเดียวกัน สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่มีการทดลองออกนะครับตามข้อมูลที่ได้รับมานะครับคือตัวนี้นะครับ สาม แปดแน่นะครับ นี่คือนะครับผลที่เรานะครับได้รับข้อมูลมาคือ เลขสามตัวหน้าก็จะมีสองชุดนะครับเลขสามตัวท้ายมีสองชุดแล้วก็เลขล่างสองตัวล่างเนี่ยมีหนึ่งชุดก็คือสามแปดนี่แหละนะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่หกตัวนะครับรางวัลที่หนึ่งนะ นะครับอาจารย์จะเขียนให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่นะครับ อ อยากจะได้แนวทางไปซื้อลอตเตอรี่วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคือวันพรุ่งนี้นะ นะครับเผื่อใครที่เอ๊หาเลขอะไรนะพอเป็นแนวทางอะไรอย่างนี้นะครับลองเอาชุดนี้ไปซื้อดูนะครับในส่วนของเลขธูปมงคลพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้านะเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกาเนี่ยนะครับอาจารย์จะมาจุดธูปไลฟ์สดนะครับผ่านทาง Siam Channel เท่านั้นนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะสำหรับนะครับเลขที่นะครับมีการทดลองออกนะครับมีดังนี้นะครับหกตัวนะหกตัวมีอย่างนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง เก้า นะครับ ตัวที่สอง เก้านะครับตัวที่สาม เก้านะครับยืนยันว่าการที่เราให้เนี่ยคือแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะฮะวันพรุ่งนี้นี่ของจริงนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เนี่ยนะครับแนวทางนะเผื่อใครอยากจะได้แนวทางนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะครับตัวถัดไปครับ สี่ นะครับ ตัวถัดไปครับ เจ็ด นะครับแล้วก็ตัวท้ายนะครับตัวท้ายก็คือ ศูนย์ครับนี่ฮะเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้นะนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะได้แนวทาง นะครับพรุ่งนี้นะนะครับในการ ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนี่ฮะอาจารย์เอามาฝากนะครับเป็นของฝากให้กับ เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อที่นะครับจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็อาจเป็นไปได้นะครับก็ลองดูนะครับถ้าให้อาจารย์ชอบนะครับเลขงวดนี้อาจารย์ชอบเก้าสิบนะครับแล้วก็เจ็ดสิบนะครับถ้าอาจารย์ชอบนะครับเก้าสิบกับเจ็ดสิบนะสำหรับชุดนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตอนเช้านะครับเราจะจุดธูปมงคลปู่ขาวแม่ตะเคียนทองให้นะครับวันพรุ่งนี้อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะเลขอาจารย์เข้ามาทุกงวดเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นมั่งคั่งร่ำรวยนะครับขอให้มีความสุขนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ